สวัสดีเช้านี้ทำแหนมกันนะคะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ทำแหนมหมูกันนะคะ นี่ทำแหนมหมู ใส่ข้าวคั่ว เด้อใครอยากชิมก็มาชิมเด้อจ้ะ แหนมหมูนะจ๊ะ คลุกเคล้าสัก5 นาทีให้มันเข้ากันเนาะ ทำแหนมนะจ๊ะทำแหนมนะ ทำเองกินเองนักเลงพอนะจ๊ะ ตามด้วยข้าวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะข้าวเนี่ยนะคะ พอดีสูตรแม่มัดจะใส่ข้าวคั่วนะคะแหนมแต่วันนี้ข้าวคั่วไม่มีแม่มัดใส่ข้าวนะจ๊ะ ข้าวก็ไม่เยอะใส่นิดนึงนะจ๊ะ จุย ไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ ใส่นิดนึง สูตรแม่มัดจะใส่ข้าวเจ้านะจ๊ะไม่ใส่ข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ ทำแหนมนะคะเพื่อนๆ มีใบมะยมนะคะมีพริกนะคะแล้วก็ รีดๆให้มันแน่นนะจ๊ะ ไล่อากาศเสร็จแล้วก็พับปากถุงนะคะ เพื่อเวลามันเป็นแล้วเป็นส้มแล้วเนาะนี่นะคะแล้วก็ มาห่อกับใบตองนะคะ นี่มาพันกับใบตองนะจ๊ะ แล้วก็จีบหัวจีบหาง ใบตองก็กรอบเนาะนี่นะคะ จีบหัวจีบหางนะจ๊ะ แล้วก็หนังยางรัดนะจ๊ะ2 ทบ นี่สูสีดินไปใส่ได้ละบัดที่สูมีคาโรสูก็ไปโลดนะจ๊ะ เสร็จพิธีนะจ๊ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย นี่คือแหนมหมูนะจ๊ะ อยากชิมก็ไปชิมนะคะวันจันทร์นะคะหน้าเกษตรอำเภอนะจ๊ะเกษตรบ้านกรวดนะจ๊ะสำนักงานเกษตรนะคะถนนคนเดินนะจ๊ะเพื่อนๆใครอยากชิมก็ไปนะคะวันจันทร์แจกให้ชิมนะคะไม่ได้ขายนะคะโอ้อีพอคือมากัดข่อยดีแท้เฮ้ ไข้เลือดออกก็ยิ่งเยอะนะคะ ทำพอจะเสร็จ วันนี้แม่มัดทำไข่ด้วยทำแหนมด้วยวันนี้นะคะแม่มัดไปไหนไม่ได้วันนี้นะคะ เอาใบมะยมใส่เข้าไปนะ ชิมแหนมกันนะคะแหนมเป็นแล้วนะจ๊ะวันนี้แหนมแกะแหนมกันนะจ๊ะ อร่อยนะจ๊ะแหนมนะคะแหนมนะคะ ใครจะมาชิมก็มาเด้อพี่น้อง นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ ใบมะยมเอาใบมะยมกับพริกอย่างนี้นะคะ พริก นะคะ แซ่บนะคะไม่ได้ใส่หนังหมูนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะกิน